เราสามารถกดเลิกซ่อนได้ปะกดเลิกซ่อนได้เอ้ยดีว่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมมิสเตอร์ ท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็มีชื่อเกมว่าเออ Roblox เช่นเคยใน map ที่มีชื่อว่าบิลลี่ และเพื่อนครับท่านผู้ชมครับโอ้โหท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าแบบเฮ้ยบิลลี่ชื่อมันคุ้นๆหรือเปล่าใช่ครับท่านผู้ชมครับคือผมเล่นไอ้บิลลี่อีกแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้โอ้โหแต่ว่าครั้งนี้นะท่านผู้ชมครับ มันมีเพื่อนมาด้วยซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากๆครับผมท่านผู้ชมครับซึ่งในเรื่องใช่ป่ะเหมือนว่าเราถูกบิลลี่กับเพื่อนนะครับถูกลักพาตัวมาอยู่เออห้องชั้นใต้ดินนะท่านผู้ชมครับแล้วเรานะครับก็ต้องแอบซ่อนแล้วครับแล้วก็หาทางรอดไปให้ถึงห้าคืนให้ได้ครับท่านผู้ชมครับเออนี่คือกลางคืนที่หนึ่งนะมากดเล่นเลย เวลาเลย อ๋อดึกเดี๋ยวนะเวลาคืออะไรอะ อะไรคือเวลาอันนี้คืออะไรอะกด E แสงไฟเหรออ๋อกดอะไรไม่ได้เฮ้ยอะไรอะทำไมมันลดอะ ลด ลดอ๋อมันลดได้ แต่เดี๋ยวกดสีแดงดิ กดสีแดงคืออะไรอะช่องระบายอากาศเหรออ๋อ คือเราสามารถกดตรงนี้แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์แถวๆนี้ใช่ไหม โอเคเราสามารถอุ้ยเหี้ยปิดวิทยุเมื่อคนได้ยินอ๋อ เดี๋ยวนะเราต้องปิดวิทยุว่ะท่านผู้ชมครับ โอเค แต่เราอยู่ห้องชั้นใต้ดินแต่วิทยุอยู่ไหนอะ วิทยุอยู่ไหน ไหนวิทยุอะนี่ไงอ๋อโอเคปิดละเรียบร้อยเออแล้วไงต่อแอบใช่ไหม เวลามันนับถอยหลังอยู่นี่ท่านผู้ชมครับแอบก็ได้อ่ะแอบ โอเคแอบแล้วแอบแล้วยังไงต่ออ่ะมันจะมาหลอกเราปะ ไม่มั้งใช่ไหม เราสามารถกดเลิกซ่อนได้ปะกดเลิกซ่อนได้เอ้ยดีว่ะ เกลียดเกมนี้มากฮัลโหลปิดวิทยุโอเคปิดก่อนแล้วไอ้นี่คืออะไรวะร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ โอเคไหนลองเปิดตรงช่องระบายอากาศสิ มันน่าจะมีที่แอบใช่ไหมอันนี้คือเตาผิงไม่ใช่อันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้เออ คืนหนึ่งคืนสองโอเคแอบก็ได้ โอเค แอบเดียววะไอ้ที่ตะกี้แอบแอบแล้วก็โดนดิใช่ไหม ขึ้นได้ปะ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 ขึ้นไม่ได้ แอบตรงไหนได้ว่างวะ มันแอบตรงไหนไม่ได้ <laughs> ไว้อย่าบอก กูว่ากูปิดวิทยุนะหลู อะไรวะ อะไรของเกมอะอ่ะปิดอ่ะปิดเรียบร้อยแล้ว ปิดแล้วนะปิดแล้วนะกูปิดแล้วนะ อ่ะกูปิดแล้วนะปิดแล้วใช่ไหมปิดแล้วใช่ไหมปิดโอเคกูปิดเรียบร้อยแล้วปิดห้าทีเลยเฮียเออ เสียงอะไรมันดังจังวะ กดได้ไหมอะ กดไม่ได้เลย อะไรวะเฮ้ยวิทยุอีกแล้วปิด โอเคปิดต้องคอยปิดครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าผมต้องปิดเรื่อยๆใช่ไหมโอเคถ้ามันเสียงดังก็ปิดแม่งเลยฮะ อย่าให้มันเสียงดัง มาดิมาดิ มึงติดทีกูเปิดนะ มึงเปิดวิทยุกูก็ปิดอะอะดิเออกูอยู่อย่างนี้แหละใช่ไหม มันจะไม่มาหาเราใช่ปะเฮ้ยมาอีกแล้วปิดปิดโอเคโอเค <laughs> เฮ้ย easy ว่ะเฮ้ยถ้าเราเล่นอย่างนี้คือเราชนะเนี่ยเออถ้าเราเล่นอย่างนี้นี่คือชนะแน่นอนครับท่านผู้ชมครับคอยปิดวิทยุเรื่อยๆนะครับเปิดดิ เปิดมาคิดว่ากลัวได้ไงอ่ะปิดอ่ะปิดอ่า อ่าอะดิมีเวลานับถอยหลังเห็นปะเออโอเค เหลืออีกสามสิบวิต้องคอยปิดครับท่านผู้ชมครับ อ่ะกูปิดเรื่อยๆเลยยี่อ่ะอ่ะอ่ะกูไม่ให้มันเปิดเลยอะดิอะดิ กูไม่ให้มันเปิดเลยอะดิอ่ะอ่ะอ่ะ อะดิง่ายๆ easy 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 อ่ะปิดงี้เลยเออ มาหลอกกูไม่ได้หรอกปิดแก กูปิดตะกี้เลย อะดิจะมาหลอกกูได้เปล่าฮัลโหลอะดิอะดิปิดทีขนาดเนี้ยกูปิดทีขนาดเนี้ยไอ้เชี่ยเวลามึงยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยเวลา ไอ้เชี่ยหมดเลยอะเฮ้ยเชี่ยไม่พอ เฮียวะต้องการน้ำ อ๋อ ต้องคอยปิดวิทยุต้องเอาน้ำมาราดด้วยเหรอกูถามจริง มึงเอาจริงดิ แล้วกูต้องคอยปิดปิดวิทยุเนี่ยนะ โอ้โห โอเคเราราดน้ำใช่ไหมราดน้ำ โอเคราดน้ำราดน้ำโอ้โหเฮียมึงเอาอย่างนี้จริงดิ ต้องคอยปิดวิทยุอีกโอเคแล้วก็ราดน้ำ ต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ กูตายได้อะหลู กูมึนหัว โอเคแต่มันซ่อนได้ดิ เอาดิวิทยุมึงเปิดปะเปิดปะ เปิดปะ เอาดิ เปิดอ่าดูกูปิดอย่าร้อนครับมาดิเปิดมาเปิดมา มาดิเอาดิเอาดิเสียงดังดิเอาดิ เอาดิ อ่าโดนกูปิดเหมือนเดิมนะครับเราต้องอย่าให้ไอ้เพื่อนของบิลลี่นะครับมาหลอกเราให้ได้นะครับผู้ชมครับเราต้องใจกล้าใจเย็นมีสไตล์นะครับผู้ชมครับ แล้วนี่คือช่องระบายอากาศเหรอเปิดโอเคเข้าได้ปะ ไอ้เชี่ยเข้าไม่ได้ มีไว้ทำไมวะเหลือเวลาอีกสิบสี่วิสิบสี่วิสิบสี่วิได้อยู่ได้อยู่สิบสี่วิสิบสี่วิ มาดิ ดังดิ ดังดังจะดังไม่ดังดังดิ ไม่ดังอ่ะ ปิดโอเคเรียบร้อย เย้
Give it to me like.
โอ้โหคืนที่สองครับผู้ชมครับโอ้โหเป็น easy easy มากเลยนะครับเป็นง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยปอกกล้วยอ่ะแบบแบบปอกกล้วยเออเข้าใจปะโอ้โห กี่กี่วิวเนี่ยโอเคไปเก็บน้ำก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะปิดช่องระบายอากาศ โอเคปิดใช่ไหมแสงแฟลช เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะใครอ่ะใครอยู่ใครอยู่ข้างนอก ปิดช่องไว้เรียบร้อย โอเคโอเคปิดก่อนเปิดแสงไฟ แสงไฟเปิดดิสัตว์ไม่เปิดวะงงเว้ย โอเคท่านผู้ชมครับจากที่ผมเล่นมาสองสัปดาห์ผมเริ่มรู้แล้วต้องทำยังไงเราต้องคอยปิดไอ้นี่เว้ยเออไอ้เราก็เพิ่งรู้ไม่น่าโง่เลยปิดโอเคมาปิดไปก่อนครับส่วนนี้ก็ปิดไปเลย โอเคปิดไปเลยครับเห็นปะพอเราปิดพลังงานก็เริ่มลดลงเออไอ้เราก็เพิ่งสังเกตสังเกตจริงๆจังเฮ้ยไอ้เชี่ยมันมันเปิดแล้ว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 ปิดโอเค รดน้ำไปรดน้ำไปรดน้ำไปรดน้ำ รดน้ำโอเค โอเคโอเคเก็บน้ำก่อนเก็บน้ำก่อนเฮ้ยมันมาแล้วมาหาเราแล้วมันมาหาแล้ว มาหาแล้วเสียงเดินมาอุ้ยแต่พลังงานก็ลดลงเรื่อยๆอ่ะเอาไงดีวะ โอ้ โอ้มันลดลงเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชมครับเฮ้ยทำไมวิทยุไม่เล่นอ่ะโอเคไม่เล่นก็ไม่เล่นวะ ดับไฟก่อนโอเค ดับไฟก่อนดับไฟก่อนดับไฟก่อน วิทยุไม่เล่นว่ะเฮ้ยแล้วข้างในมันจะมันจะมาไหมอ่ะ มันจะเปิดปะ ไม่เปิดใช่ไหมโอเคช่างมันครับแต่วิทยุนี่คือไม่เล่นแล้วนะ วิทยุนี่คือเงียบเลยตอนนี้เฮ้ยวิทยุไม่เปิดอ่ะ นี่กูคอยปิดอยู่เนี่ยแต่มึงไม่เปิดให้กูเลย เฮ้ยปิดละโอเคโอเคโอเคไปปิดครับไปปิดครับท่านผู้ชมครับชิบหายแล้วเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกร้อยกว่าวิ น่าจะทันอยู่นะทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ ปิดโอเค ต้องเล่นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหไอเราก็เพิ่งรู้ นะครับ เออคนเราต้องมีสติสตางค์ในการเล่น นะท่านผู้ชมครับปิด โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอาจจะมึนหัวหน่อยนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมโคตรมึนหัวตอนเนี้ย โอ้โหเล่นไปเล่นมานะครับไอ้ที่เสียงเดินยังอยู่อีกเหรอฮัลโหลอย่าเดินดิ อย่าเดินดิเอาดิวิทยุมันจะเล่นไม่เล่นนะ เล่นเปล่าเฮ้ยเล่นโอเคไปปิด โอเคต่อมาก็ดับไฟ ดับไฟครับดับไฟครับดับไฟครับ เวลาเลยเลยกี่ทีหกสิบวิ ทันอยู่บ้างทันอยู่ใช่ไหมหรือเปล่าวะ หรือเปล่า โอเคดับไฟก่อน โอเคเลิกเปิดอุ้ยเฮีย เออ ไอ้กูก็คิดว่าแบบมันไม่อยู่เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไอ้เหี้ยตอนแรกอะผมคิดว่ามันไม่อยู่แล้วเว้ยท่านผู้ชมครับผมก็แบบเอ้ยแบบลองเปิดหน่อยดีกว่าเพราะว่าเออเพราะว่าแบตมันก็จะหมดแล้วนะสรุปไอ้เหี้ยมันมาหลอกกูเต็มๆเลยโอ้เกมแม่งคือแบบเอาอย่างนี้เหรอ โอ้ my god ฮัลโหลการเล่นอย่างนี้การที่กูทำอย่างนี้ มันทำเราขนลุกนะรู้ไหม ปิดก่อน โอเค รดน้ำครับไปรดน้ำครับไปรดน้ำครับอีแม่งเอ้ยกูไม่ได้เลยกูไม่น่าใจอ่อนเลยโอเค ค่อยๆปิดนี่ เป็น step ครับเขาเรียกว่า step นะครับท่านผู้ชมครับการเล่นแบบนี้นี่มันต้องมี ไอ คิว ประมาณห้าล้านนะครับ ดับไฟก่อนโอเคโอ้ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะเนี่ยมึนหัวชิบหาย เอาดิ เสียงเดินแม่งมาหากูเงี้ยดับไฟก่อน โอเคดับไฟครับดับไฟครับดับไฟครับเวลาแบบว่าหวังว่าจะทันอยู่นะ ทันไหมทันไหมถ้าผมไม่ผ่านคืนนี้นี่ผมเลิกเล่นเลย <laughs> รู้สึกว่ามันยากเอองงกับมันนะครับเดาทางไม่ถูกเลย ได้อยู่ได้อยู่ต้องได้เลยปิดนี่มันเป็น step ครับมันเป็น step ครับเป็น step ครับ โอ้ยอย่า lag อย่า lag อย่า lag ขอร้อง เวลาเลยกี่วิ เก้าสองอุ้ยทันอยู่ทันอยู่มั้งมั้งนะมั้งนี่ผมใจแข็งพอผมไม่เปิดเลยเนี่ย ผมได้ยินเสียงมันอยู่ข้างในอยู่เลย เออเราจะไม่เปิดครับท่านผู้ชมครับเราจะปล่อยให้มัน ค่อยๆค่อยๆเปอร์เซ็นต์หมดไปมามามาดิมาดิวิทยุเปิดมา เปิดมาดิเปิดมาวิทยุเปิดมา วิทยุไม่เปิดวะ ไอ้เชี่ยวิทยุไม่เปิดวะเวลาก็จะหมดแล้วเร็วดิเร็วดิ เร็วดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิรอดไหมรอดไหมรอด รอด เอ้ย easy easy คืนที่สามแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหพ่อตายเฮียสามร้อยวิ กูเห็นแล้วกูเพลียมากกูเลิกเล่นได้ไหม เลิกเล่นได้เหรอเปิดไฟไอ้เฮียมันอยู่ปิดก่อนโอเคโอ้ my god ดับไฟก่อน อ้าว ไฟดับ มึงมีไฟดับด้วยเหรอ มึงมีการซ่อนใต้โต๊ะด้วย โอ้มึงมีไฟดับด้วยเหรอโอ้โหวิทยุเปิดอีกแล้ว กูจะรอดไปเนี่ย โอ้โอเคโอเคโอเค ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดับอีกแล้ว ไฟมึงดับบ่อยอยู่วะโอเคโอ้โหมึงกูเล่นทีใหญ่แหละกูมึนหัวมากเลยเนี่ยต้องคอยดับไฟคอยปิดวิทยุต้องมาคอยหลบใต้โต๊ะอีก ตบอีก อีกแล้วเลย หลบโอเค รอดไหมรอดโอเคโอ้ยงงเว้ยต้องทำเหี้ยวะ โอเครดน้ำครับรดน้ำโอเคได้อยู่อีกแล้ว รอดไหม รอดโอเคกูรอด กูรอดต้องรอดแหละสภาพนี้โอ้โหแบตเขาจะหมด ไอเวน เปิดไฟดิเปิดไฟไม่ได้เฮ้ยปิดวิทยุโอเคโอ้ my god ไอ้นี่ก็ร้อนแรงเหลือเกินอย่าร้อนครับอย่าร้อนครับใจเย็นใจเย็นโอ้โหวิทยุดังอีกแล้วปิดวิทยุ โอเคแต่ไอเนี้ยมันมันอยู่ไม่ถึงสามร้อยวิแน่ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ มันอยู่ไม่ถึงสามร้อยวิแน่ เราต้องประหยัดอะ ต้องประหยัดอะ ต้องประหยัดอะเปิดดิ เปิด โอ้ยเชี่ยมันอยู่ปิด โอเคโอเคปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเอาไงดีวะเอาไงดีวะเหี้ยเอ้ยงงเว้ย ดับไฟก่อนก็ได้ ไอ้เหี้ยอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอเคโอ้โอ้ my god my god โอ้ my god โอ้ my god ดับไฟก่อน จะรอดไหมครับคืนนี้โอ้โหนี่เราเล่นนี่เราไม่เล่นซ่อนแอบนะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ซ่อนแอบอย่างที่กูคิดแล้วนี่กูโดนขังใต้ดินโอ้ต้องมาคอยซ่อน โอเคโอ้ my god ใจเย็นดิพี่ค่อยๆคุยกันแหมคนเราสองร้อยวิโอ้โหสองร้อยวิไม่ทันแน่ ต้องบริหาร ต้องคอยบริหารดีๆเปิดเปิด เปิดก่อน เปิดดิ โอ้ยเหี้ยแบตหมดแอบ รอดไหมโอเคกูรอดตายแล้วโอ้โอ้โอ้ดับไฟก่อน โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้วเหรอ ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งมาครับ ไอ้เหี้ยอีก กูจะรอดไปเนี่ยต้องมาคอยดับไฟอีก ไฟแม่งโคตรไกลเลย เดี๋ยวบ้าตาย โอ้ โหนี่แม่งก็อยู่ตรงนี้อ่ะ ไอ้นี่แม่งก็อยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ กูไม่รอดแน่ กูไม่รอดแน่ กูไม่รอดแน่ร้อยหกสิบวิ เอาเหี้ยมาทันวะปิดโอเคต่อมาก็ปิดอันนี้ก่อนปิดได้ไหมโอเคประหยัดพลังงานก่อน ประหยัดพลังงาน โอเค โอ้ โอเคโอ้เราตายแล้วกู จะทันไปเนี่ยร้อยสี่สิบวิเนี่ย โอ้ ตัดไฟก่อน อีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอใจเย็นครับพี่น้องโอเคดับไฟก่อน ไฟแม่งร้อนแรงอะไฟแม่งร้อนแรงอะ โอเค แล้วก็ปิดอีกทีปิด โอเคปิดไปปิดยังปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วโอเค โอ้ไฟแม่งร้อนแรงอะไฟมันแรงอะ ดับไฟก่อนโอเคโอเคเก็บน้ำมาเก็บน้ำมาแล้วก็ยังไงต่อดีวะยังไงต่อดีวะ ยังไงโอ้โหไฟดับอีกแล้ว <laughs> โอกาสรอดไม่มีเลยมั้ง <laughs> กูจะรอดไปเนี่ย ไม่รอดหรือรอดโอ้งงไปแล้วต้องทำเหี้ยวะ ดับไฟก่อนดับไฟก่อน ดับไฟปิดวิทยุปิดวิทยุ โอเค โอเค โอเคเปิดดิเฮ้ย <laughs> กูเห็นแบตมันเหลือน้อยแล้วอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมครับผมข้อของการจบคลิปเพจเท่านี้ก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ใจจะวายแล้วเออก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมไว้เจอคลิปหน้านะครับ